สรุปสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ หนึ่ง ราย ส่งผลให้ยอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ราย ขณะที่รักษาหายแล้ว สามพันหกสิบหก ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ ห้าสิบหก ราย และยอดเสียชีวิตคงเดิมที่ ห้าสิบแปด ราย นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมอบนโยบายเร่งด่วนให้กรมทางหลวงดูแลประชาชนช่วงวันหยุดยาว สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ให้เปิดใช้มอเตอร์เวย์ฟรีระหว่างวันที่ สามถึงแปด กรกฎาคมเพื่อความสะดวกรวดเร็วนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขอพิจารณาให้รอบคอบเพราะมีหลายขั้นตอนที่ต้องคุมเข้มก่อนเปิดรับชาวต่างชาติเข้ามารับบริการด้านสุขภาพในประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและธนาคารกรุงไทยร่วมกันจัดแพ็กเกจเที่ยวปันสุขผ่านเว็บไซต์เที่ยวปันสุข ดอทไทย เปิดตัวโครงการเด็กไทยสู้ภัยโควิด Thai Kids Fight COVID จัดหาหน้ากากผ้าเพื่อน้องประถม ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกทั้งหมด สิบเอ็ดล้านหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบแปด ราย เสียชีวิต ห้าแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ราย หรือประมาณ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ รักษาหายแล้ว หกล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย หรือประมาณ ห้าสิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ จำนวนประเทศที่ติดเชื้อทั้งหมด สองร้อยสิบห้า ประเทศและเขตปกครองพิเศษ สิบ ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุด สหรัฐอเมริกา บราซิล รัสเซีย อินเดีย สเปน เปรู ชิลี สหราชอาณาจักร อิตาลี เม็กซิโก ประเทศไทยอยู่อันดับที่ เก้าสิบหก ติดเชื้อทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ราย เสียชีวิต ห้าสิบแปด ราย รักษาหาย สามพันหกสิบหก ราย